อ่า โอเค
สาธุเด้อ
โอ้ขนลุก เมื่อกี้นี้ก่อนทรงแบบเป็นคนที่แบบสงบนิ่งมาก
เจ้าที่ผู้อยู่นั่นเจ้าฐานผู้อยู่นี่มาเหสักหลักบ้านขึ้นฐานจะเป็นเขาแน่นอน โอ้ยสาธุเด้อ มามือนี้คอยนี้แลบ่ได้คมเป็นเล็กมาได้เต็กไปหน่อยสิถอยเจ้า เจ้าอายุสูง โอ้ยสาธุเด้อตาเสผู้เป็นใหญ่ผู้อยู่เน้าแห่งนี้ ขอเชิญท่านให้มา ไว้ ในเด้อ
ระวังระวัง
มาเห็ดยังพากันมาเห็ดยัง
จังได
โอ้ยมาขอโชคขอลาภจ้า
คันไห้นี่สิเอายังมาให้พ่อสิเอายังมาให้ตา
อยากได้ยังล่ะ
ตาอยากได้กันเริ่มนะเริ่ม
เริ่มสิ
กันตรึมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะได้ดีมาสิ
เอากันตรึมด้วยกันตรึม สามตัวตรงเลยจ้า
สามตัวตรง
บ่ให้ดอกสามโตสิให้สองโตก็พอ
เอาสองก็เอา สองก็เอาครับ
เอาครับสองก็เอาเด้อตาสองก็เอา
อ้าวตา
สองตัวก็เอาครับ
เอาคักๆเด้อเอาคักๆเด้อ
รอกันครับรอกันครับสองตัวก็เอา
โอ้ยเจ้ามันเขาสาเขาลือค่ะจับ ให้ส้มเขาสาเขาลือ
สองตัวขอละขอ
ตรงตรง
มาละมามามา
กันตึมเด้อมาเอากันตึมเด้อ
เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดนะเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเลยครับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแล้ว
กำปั่น
เลขเดียวกับหนูเลยยายยายให้มาเป็นอยู่มาลำโนดล่าเลยนะยายเออแต่ขวัญลุงมาลำให้เลยนี่
ตัวหนึ่งนะครับ รอลุ้นรอลุ้น
สี่ สี่
เจ็ด
พอใจหรือยังพอใจหรือยัง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
ออกแน่บอกคุณตา แน่นอนเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
แน่ชัวร์เลยเนาะ
อ้าวชัวร์
กันตึมเนาะ
เออต้องเอากันตึม
ครับ
กันตึม
กันตึมครับกันตึม
บอกดังๆนี่เป็นยังบอกดังๆนี่เป็นยังมาเป็นเรียกยังเนาะจะเป็น
ลูกหลานบอกเข้าใจเด้แปะ
แต่ยังว่า74เฮ็ดมึงให้เบิ่ง
เอาเจ็ด
บ่เบิ่ง
เอาเบิ้งแล้วครับโอ้ย
เจ็ดสี่เด้อ
เจ็ดสี่ครับโอ้ยโอ้ยครับขอบคุณหลายตาขอบคุณตาเด้อครับเด้อกันตึมเด้อครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ
ลูกหลานยังมาทางไก่น้
ไปมาก็บ่มีหมากมีผู้ให้เขี้ยวแน่บ่
โอ้
มา
มาคูมา
เตรียมเร็ว
มาคูมาเนี่ย เอามาไม่ใจยายไม่เตรียมหมากมาพอ เอามาพอดีเอายาย โอ้ยไม่เตรียมหมากเตรียมภูให้ตาตีเนาะ
ใจเย็น
เป็นหน่วยสดๆเลย
นอน
เอาไปแล้ว
เกี่ยวแซ่บเกี่ยวมากมาบางอย่าง
74เด้อ74เด้อพี่น้อง74 74
เอาเฝ้า
74ทุกคน74
เอาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
แป๊บนึง
เอาได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วเพื่อคุณตาเสียจะให้3ตัวอีกสักหน่อย
หาเพิ่นใจดีให้อีกตัว
ตาเกี่ยว
โอ้ได้เกี่ยวหมาก
โอ้ได้เกี่ยวหมากแล้ว
ยาสีฟันสีเขียวความ
ให้ทำไมบ่
ให้สำนีบ่โอ้ยเอาเก็บไว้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 
ได้หลายตา ตาตาตาบ่เอาอันน้อย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ใจเย็น
โอ้ยดูมาคุณตาหน้าตาเสียถูกไหม
โอ้ย
บ่ให้ทั้ง3ตัวบ่
คือโลภร้ายหมูเก่า
มาจากโลกอยู่แล้วตาเอ้ย
มันได้2ตัวแล้วก็อยากได้3ตัว
โอ้ยหนัว
2ตัวก็อยากได้3ตัววะ
มันพ่อขากันเต็มได้อีก
บ่2ตัวบ่พอดอก เอาอีกสักหน่อยตาเสีย3ตัวใช่ไหม
ตาจะให้
ให้ตาจะให้บ่
ให้เพิ่นใจดี
แม่ให้แม่ได้สูบยาแล้ว
ทำไงนี่คือเอายังมาหาเอา
ก็
กันตึม
กันตึมตา
หาแค่แง่เรื่อง
เอาอีก เอาอย่างน้อยบัดนี้เอา
อยู่นี่ตาอยากได้ยังมาเนี่ย
อยากได้สั่งไงเด้
สร้างคู่หนึ่งบ่
สร้างใหญ่
เอาใจสร้างบ่
สร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้ตามมันได้โอ้ยเอาเป็นไงมาไว้เนี่ยโอ้ ได้
สร้าง3ตัวเด้
3ตัวแล้ว
3ตัว3ตัว
74 2ตัวนะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้สร้างใหญ่แต่ละได้3ตัว
มันบ่มีฮอดปากกาให้เพิ่นเขียนเนาะ
โอ้ย
เออไปให้ไว้เฮ็ดหยัง
5 3ตัวคือตัวเลข5ครับ
5
5
5 5 2
3ตัวนี้เรียกกับสร้างคู่หนึงเด้อสร้างใหญ่เพิ่นว่า
2
นี่ตัวนี้5แล้ว2แล้ว
รอตาแป๊บ
4เอา มา5 2 4
2 4
บุกบ่ได้สั่งกันถึงมาบ่ได้แฮ
เมื่อกี้74นะ
ครับแต่มาแต่แท้มูแก้วอยากได้แต่หัว
2ตัว74นะ
7 7
แต่ย้อนทุกย้อนยากนี่แหละ
74 74เขียน74เอาไว้
4ข้างล่าง
ครับผมข้างล่างครับ
อ่ะทำมูแก้วแก้มอกแก้มแก้วอยากตัวพอ
บ่
ตาตาบ่บ่มาทำตัว
มั่นใจบ่ตา
โอ้ทางบ่มั่นใจบ่เว้าดอกทางบ่แง่คอยบ่นิ่งทางบ่กินคอยบ่เว้าสิเอาเจ้าแม่นผู้เดียว
เอา
เอาแล้ว
อ่ะสิไปเอาละบากนี่
โอ้สาธุเด้อ
เอาตาไปแล้วนะครับให้โชคใหญ่ อยากได้ช้างนะครับ
ไป
จับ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 ตาจับตา
จับไว้ครับ
โอ้ย
โอเคตาไปแล้ว
โอ้ยสามตัวตรงเลย
สามตัวตรงกับสองตัวเด้อ
ครับมาไหน
ซื้อจังใดเนาะนี่เนาะซื้อจังใด
ได้ยัง
นี่ซื้อจังใด
ได้แล้วนะ524นี่นะครับเด้อ
ทุกคนนะ นะครับถ่ายกันไว้นะครับ
นี่นะครับนี่นะครับ โอเคครับไปแล้ว
ไปแล้วนะครับเอาละครับ
พ่อหมอมาจากไหนเนาะครับนี่
ครับอันนี้ชื่อเลข
พ่อหมอนั่งมาจากไหน
มาจากรังกู
ฮะ
มาจากรังกู
มาจากบางปูชื่ออะไรครับ
บ้านโพน้อยบ้านโพน้อย
บ้านหมอน้อยบ่
บ้านโพน้อย
ไม่ชื่อพ่อหมอ
อาจารย์เพลิน
อาจารย์
ชื่อจังใดก็ อาจารย์เพลิน
อาจารย์เพลินอาจารย์เพลิน
อาจารย์เพลิน เพิ่นมาจากไสนี่
ปางกู
ปางกู
มาจาก อาจารย์เพลินเนาะขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ศรีสะเกษ
สวัสดีครับ
ศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษอาจารย์เพลินให้ไปแล้วเนาะ FC ดูคลิปก็คงจะเห็นนะ
เป็นแม่นเพิ่นมาแห้งเนาะวังหันเนาะ
มาแห้งสันสางเลยวะ
คลิปนี้จบก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ